สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปั้นง่ายปั้นสนุกน่ารัก วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำคุกกี้ให้เหมาะกับช่วงเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่นี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราชอบแล้วก็นำมาวาดนะคะ แล้วก็ตัดตามรอยได้เลย ต่อมานำดินปั้นมาผสมเข้ากับสีครีม แล้วก็คลึงให้เป็นแผ่นแบนๆ นำแบบที่เราชอบวางลงบนดินปั้น ให้เพื่อนๆค่อยๆตัดตามรอยได้เลยแล้วก็จัดทรงเล็กน้อยต่อมาให้เพื่อนๆนำแปรงมากดให้เป็นรอยขรุขระลงบนคุกกี้ แบบอื่นๆก็ทำเหมือนกันเลย และเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นก็นำมาทาสีชอล์กฝุ่นให้ทั่วทุกด้านของตัวคุกกี้ เพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งซื้อดินปั้นได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ให้เพื่อนๆทาสีให้ทั่วให้ครบทุกอันเลย ต่อมาให้ใช้ไม้ไอติมหรือจะเป็นไม้แบบนี้ก็ได้ ติดกาวสองหน้าและให้วางตัวคุกกี้ลงไปจะได้จับได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็ให้เรามาเตรียมตัวซอสราดที่จะตกแต่งหน้าคุกกี้ จะมีสอนทำซอสราดเอาไว้ ลองกดเข้าไปดูได้ที่ตัวไอเลยให้เพื่อนๆนำสีเขียวเข้มและสีเหลืองมาผสมเข้ากับตัวซอสราดที่แบ่งเอาไว้แล้ว ขั้นตอนนี้ค่อยๆเกลี่ยซอสลงไปให้ทั่วจากนั้นก็นำสีน้ำตาลมาผสมลงไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งสีก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง จากนั้นก็นำสีขาวและสีแดงมาผสมใช้สีขาวจุดตกแต่งเพิ่ม ชิ้นต่อมาก็จะเป็นขนมปังขิง ใช้สีขาวตกแต่งหน้าตา แล้วก็แขนขาอีกเล็กน้อย อันต่อมาก็จะเป็นลูกกวาดไม้เท้า ให้ลงสีแบบสลับกัน จะดูเหมือนว่าสีชมพูและสีขาวจะค่อยๆซึมเข้าหากัน อันต่อมาเลยก็จะเป็นถุงมือ ใช้ไม้ค่อยๆเกลี่ยแต่ละสีลงไปให้ทั่ว แล้วก็รอให้แห้งสนิท ใช้สีขาวตกแต่งเป็นรูปหัวใจเล็กๆลงบนถุงมือทำเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะคะ เพียงเท่านี้คุกกี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำก็มีแค่นี้เอง ไปลองหาแบบที่ตัวเองชอบและทำกันได้เลย วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ